ให้งวดวันที่สิบหก
ขอให้งวดวันที่สิบหก
ปังปังเฮงเฮง
ปังปังเฮงเฮง
รวยรวย
รวยรวย
พาพา
ปาปา
ลือลือ
ลือลือ
นะมะอะอุ
นะมะอะโอ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุ
สาธุ
น้องเบสแม่แม่สิว่าบักหลามักเลขตัวใด มักเลขตัวใดลูกบักหลามักตัวใด ตัวใดบอกเพิ่นให้เร็ว มักมักตัวใด
เก้าแปดศูนย์
เก้าเนี่ย เก้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับวันนี้โอกาสที่ว่าจุดธูปขอเลขกันนะครับ
มีเลขตัวใด ขอให้แม่แม่ที่ตามทางใดลูก นี่น้องเบสนะครับน้องเบสภูขาว ตัวถูกมาอาจจะมีถูกอ่ะนี่เนาะครับจะให้น้อง เลือกเด้อครับผมให้น้องเลือกเพื่อดวง ดวงเนาะครับผมอ่ะพลังเข้าสู่พลังกันสองคนมา มาตั้งจิตอธิษฐานสาธุเด้อ บอกน้ำพ่อ
สาธุเด้อ
บรมบคู่ทั้งหลาย
บรมครูทั้งหลาย
เมื่อนี้น้องเบส
วันนี้น้องเบส
กับพ่อ
กับพ่อ
มาขอโชค
มาขอโชค
ขอชัย
ขอชัย
ชัยชนะ
ชัยชนะ
บารมีเปิดทรัพย์
บารมีเปิดทรัพย์
ขอให้องค์ปู่
ขอให้องค์ปู่
ที่นำรักสมรักษาร่างผู้ค้า
ที่นำรักสมรักษาผู้ค้า
ขอให้งวดวันที่สิบหก
ขอให้งวดวันที่สิบหก
ปังปังเฮงเฮง
ปังปังเฮงเฮง
รวยรวย
รวยรวย
พาพา
ปาปา
ลือลือ
ลือลือ
นะมะอะอุ
นะมะอะโอ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุ
สาธุ
เออดีมาก แมว วันนี้ก็สิมาเลือกทูปอันนี้เด้อครับอันนี้ ก็จะจุดนะครับน้องเบส อันนี้ไม่พอหรือ ทางอันนี้ ทางมาก มันมันมืดเด้อครับสิเห็นตั้งแต่หมอนปูอยู่เนาะครับเอานี่เอานี่ นั่นล่ะอ่าจุดทูปเอาทูปมาสิบเก้าเอาทูปมาเก้าดอกทูปมาเก้าดอก ทูปมาเก้าดอก
Three, four, one, two, three, four, five, six, หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
แม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับผม นี่นะครับ ยาเป่าทางสั้น เอาเบิ่งเบิ่งพ่อสิบอกเลย เห็นว่าเก้าเก้าดอกคนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ครับอันนี้อธิษฐานมานี่ การขอปูเด้อเอาจะแตะผมมือพ่อ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดทั้งแม่นางธรณีเปิดทั้งพระแม่คงคาเปิดทั้งสิบสี่เมืองบาดาลสิบห้าชั้นดินสิบหกชั้นฟ้ามุนีลูกหลานกับ น้องเบสร่างปู่ขาวและข้าพเจ้าในนามเจ้าชายฟ้าหุ่งนคราชในชื่ออดีตภพชาติในชื่อปัจจุบัน ลูกหลานว่ามีหยังลูกหลานจะขอองค์ตาขอองค์ตาอือลือปู่ขาวปู่ศรีสุโธและบรมครูทั้งร้อยแปดพระองค์ ขอให้มีโชคมีลาภมีชัยมีทรัพย์ของเมืองบาดาลให้ลูกหลานเผยแผ่เมตตาพร้อมกรุณาอุเบกขามุทิตาให้กับมนุษย์สาธุชนทั้งหลายขอให้ปังขอให้เปี้ยงขอให้แตกขอให้โด่งขอให้ดังด้วยเถิด ด้วย มะทะ กะหะสะกะนาคีนาคะปัญจปริตะกะลึลือสาธุอาพนมมือลูกสาธุ ลือปู อึ๊บ นะ ลองฝ่ามาอันอันบน ลองฝ่าไว้กสิขอพรปู่ด้วยครับผมเพราะว่าตรงนี้มันก็จะหนักตอนนี้มันน้องเบสน้องเบสนะครับผม น้องเบสแม่แม่ที่เรากล่าวมักเลขตัวใด มักเลขตัวใดลูกกล่าวมักตัวใด ตัวใดบอกเพื่อนได้เร็ว มักมักตัวใด
เก้าแปดศูนย์
เก้าเนี่ย เก้าแปดศูนย์เด้อครับผมไว้แท่งออมสิน ไว้แทงหวยรัฐบาลวันที่สิบหกของน้องเบสน้องเบสว่าน้องเบสมาเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์นะครับแต่สำหรับแต่สำหรับอ่าของมินี่ มักเลขห้า ห้าอยู่ล่างหกอยู่บน แต่ที่แน่ๆที่ความฝันอ่ะ ความฝันของมินก็คือตีเป็นปริศนาให้เป็นตัวเลขก็คือหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งห้าสี่เด้อครับแต่ว่า วันนั้นปู่อือลือมาลงก็คือท่านให้ เลขสามตัวก็คือ แปดหกหนึ่งเลขสองตัวก็คือห้าหนึ่งเจ็ดนี่แหละมั้งเพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นเอียง เพราะว่าผมก็อันนี้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องหาที่เพื่อนเขียนไว้มือหนังเนาะ เขียนไว้วันนั้นน่าน่าน่าจะ น่าจะหาไม่เจอหาพอๆครับ นี่น้องเบสน้องเบสก็นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าธูปปู่ น้องเบสนั่งเฝ้าธูปจุดนะครับน้องเบสน้องเบสก็พอนั่งเฝ้าธูปจุด น้องเบสก็พ่อนั่ง เฝ้าธูปจุดนะครับ อ๋อมาแล้วมาแล้วเด้อครับ หกมาแล้วนะครับหกมาแล้ว เพราะว่ากระส่วนที่ที่อ่ะมินเว่าเนาะว่า เลขอ่ะที่ชอบก็คือห้าอยู่ล่างหกอยู่บน แต่หกน่าจะอยู่หลักสิบ หน่วยสิบหกน่าจะอยู่หลักสิบ เพราะว่ามันมันเป็นปริศนาแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือ หกกับเก้ามันตัวเดียวกันที่ชอบที่สุดก็คือ เก้าเจ็ดหนึ่งอันนี้เลขเลขชอบนะเลขเลขมักส่วนตัวเด้อครับแต่ว่าที่ชอบคือแบบเลขจับไซอ่ะก็คือห้ากับหก เลขจับไซแต่ว่าตอนนี้มาห้าแล้วนะครับ มาหกแล้วหกธูปมาหกแล้วนะครับผม วันนี้ก็สิให้เบิ้งอ่าไลฟ์สดครับผม ไลฟ์สดนะครับผมจากอ่าน้องเบสนะครับผมเนาะครับผมวันนี้จะพาลูกมาสวดมนต์วันนี้ก็สิให้เบิ้ง หกมาแล้วครับ เพราะว่าวันนั้นองค์ตาน่าจะเขียนให้ หกแปดหนึ่งหรือหกหนึ่งแปดนี่แหละครับ เพราะว่ากะล่อ เลขธูปนะครับผมอาจารย์น้องเบสน้องเบส น้องเบสมีอย่างสิบอกแม่แม่ เอฟ ซี บอ ว่ามีอย่างจะเล่นลูกมีอย่างสิบอกแม่แม่ เอฟ ซี บอ
บ่
ฮะ
บ่
น้องกำลังเกินมาดีครับผม ครับกะเดี๋ยวที่ท้ายเป็นอันนี้ให้เบิ้งเนาะครับเพราะว่ามันมันน่าจะบ่เห็น เดี๋ยวจะถ่ายเป็นรูปรูปให้ครับ ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันนี้ไม่มีกราบลงสามที เออ นั่นแหละลูกหลานเรียนหนังสือเก่งๆจะเป็นคนนายคนมีอย่างสิฝากแม่แม่ เอฟ ซี บอ
บ่มีหยังหรอก
หันหน้ามาหาพ่อดูเลขตัวใดก่อนหน้าที่น้องเบสมาเลขตัวใดนะ เลข
จำบ่ได้
เก้าอะไรนะลูก
เก้า เก้าอิหยังอะ
เก้าแปดศูนย์น่ะ
เก้าแปดศูนย์
น้องเบสชอบเลขอะไร
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์เด้อแบบนี้น้องเบสมักเนาะครับน้องเบสก็บอกไว้คลิปแรก ขอบคุณครับแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเด้อ
ขอบคุณครับเด้อ
อวยพรให้แม่แม่ เอฟ ซี รู้กันอีก อวยพรให้เร็วๆ
ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อ
แล้วก็ยังอีก
นี่ก็ ที่ทำไมล่ะ
ครับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ